เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมอิทธิพลชลธราศิริผู้แทนคนขอนแก่นพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนครับท่านประธานครับที่ขอนแก่นบ้านผม3วันที่แล้ว มีนายทุนเงินกู้ บุกยิงลูกหนี้ ถึงบ้านฉุนที่ไม่จ่ายค่าดอกเบี้ยครับขอสไลด์ด้วยนะครับ ท่านประธานครับปัญหาหนี้นอกระบบของประเทศไทยในขณะนี้ รุนแรง ลุกลาม และทำลายชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน มหาศาลครับผมลงพื้นที่รับฟังปัญหา ทุกคนพยายามดิ้นรนสุดแรงแล้วครับไม่มีใครไม่ทำงานหนัก ไม่มีใครไม่หารายได้เสริม ไม่มีใครนั่งเฉยๆรอให้รัฐบาลมาช่วย ปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนที่ผมเจอ ส่วนใหญ่รายได้ไม่พอรายจ่ายครับ ขาดทักษะการวางแผนทางการเงินขาดทัศนคติและความเข้าใจทางการเงินและที่สำคัญครับ การเป็นหนี้สินนอกระบบที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบปัญหาอย่างมากในตอนนี้ครับ เพราะช่องทางการเข้าถึงมันง่าย สะดวกสบายไปหมดครับไม่ต้องมีหลักฐานอะไรมากมายครับบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้เลยครับมีทุกช่องทางทั้งช่องทางโซเชียลต่างๆรวมถึงแก๊งมอเตอร์ไซค์สไลด์ถัดไปครับที่ขี่โปรยนามบัตรสำหรับปล่อยเงินกู้นอกระบบที่มีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย มีเบอร์โทรติดต่อมีไลน์ติดต่อประชาชนเข้าถึงง่ายมากครับแต่ตำรวจเข้าไม่ถึงเลยครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าดอกเบี้ยต่อ25วัน ต่อ25วันนะครับไม่ใช่ดอกเบี้ยต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนนะครับ25วันดอกร้อยละ30ถึง40ครับ ผมจะขอยกตัวอย่างจากบางเคสที่ได้ไปสอบถาม ขั้นตอนวิธีการของแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบนี้นะครับ เคสแบบนี้เรียกกันว่ากู้เป็นก้อนผ่อนเป็นงวดครับอยากจะกู้เงินสัก 20,000 บาท ก็โทรหาตามเบอร์นามบัตรที่มาโปรยหน้าบ้านหน้าร้าน พอติดต่อเสร็จก็ง่ายครับถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งผ่านไลน์แก๊งมอเตอร์ไซค์มาดูบ้านมาดูหน้าร้านรออนุมัติวันเดียวได้รับเงินเลยครับ พอได้รับเงินวันแรกครับไม่ได้กู้ 20,000 บาทไม่ได้รับเงิน 20,000 นะครับได้รับเพียง 18,000 บาทหากเป็นค่าดำเนินการ 1,000 บาทอีก 1,000 บาทเป็นค่าผ่อนต้นรวมดอกของวันแรกแล้วต้องส่งอีก24วัน วันละ 1,000 บาท รวมแล้ว25วันเอาสไลด์ลงได้เลยครับรวมแล้ว25วันต้องจ่ายทั้งหมด 26,000 บาท นั่นหมายความว่าดอกเบี้ยมากถึง 30% ต่อระยะเวลาเพียง25วันครับ แต่ทำงานได้ครับประชาชนไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้หรือถ้าได้ก็ยาก เอกสารเยอะแยะไปหมดครับถ้าเข้าถึงแบบการเข้าถึงแบบนอกระบบจึงเป็นทางออกสำหรับประชาชนที่เขาลำบากครับกู้ไปก่อนผ่อนทีหลังครับ เวลาที่ประชาชนเขาเดือดร้อนไม่รู้จะไปหยิบยืมที่ไหนครับจำใจต้องเอาจำใจต้องรับในแบบกติกาที่ไม่เป็นธรรมไม่ถูกกฎหมายแบบนี้ครับอีกเคสหนึ่งครับเป็นการกู้อีกแบบหนึ่งแบบนี้เรียกว่าดอกลอยครับ คือจ่ายแต่ดอกไม่ลดต้นจ่ายดอกไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีต้นมาปิดครับดอกพันละ20หมื่นละ200เช่น กู้ 10,000 บาทจ่ายดอกทุกวันวันละ200 บาทแบบนี้หนักมากครับท่านประธานครับพอกู้มาปิดต้นไม่ได้สักทีก็ต้องหาจ่ายดอกทุกวันทุกวันทุกวันพอรู้สึกไม่ไหวครับกู้นานไปแล้วจ่ายแต่ดอกไม่หมดสักทีก็ไปกู้นายทุนเจ้าอื่นครับแล้วมาโปะเจ้าเดิมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเมื่อวันก่อนท่านสสวีระนันท์บอกกับผมว่ารับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนมาเหมือนกันครับคนนี้เดินเท้าเข้ามาหาที่สำนักงานเลยครับบอกว่ากู้แบบดอกลอยนี่แหละเริ่มต้นที่กู้ 6,000 บาทครับกู้โปะแบบนี้ไปเรื่อยๆ กู้กับเจ้าหนี้ทั้งหมด15เจ้าหนี้ครับเป็นหนี้จาก 6,000 เป็นล้านกว่าบาท ในระยะเวลาเพียง1ปีกับ8เดือนครับจนต้องเอาที่ดินเอาบ้านเข้าไปจำนองเพื่อใช้หนี้ปัจจุบันตอนนี้ยังเป็นหนี้อีกอยู่แสนกว่าบาทและไม่สามารถอยู่บ้านได้แล้วครับต้องหนีครับเพราะว่าแก๊งเงินกู้นอกระบบแบบนี้ ทวงหนี้ไม่ได้วันสองวันก็มาก่อกวนที่บ้านมาด่าทอโวยวายที่ตลาดล็อกประตูบ้านขู่ฆ่าทำร้ายร่างกายทำร้ายข้าวของเหมือนกับข่าวที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆครับท่านประธานครับ ประชาชนคนไทยจำนวนมากเพิ่งออกจากวิกฤตโรคระบาด แต่ต้องมาอยู่กับวิบากกรรมของการใช้หนี้การเข้าสู่วงจรการเป็นหนี้นอกระบบครับจะไปทำงานที่ไหนต้องลำบากก็ลำบากทุกคนทราบดีครับการหนีหน้าการหนีหนี้ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่เขาก็รักชีวิตรักตัวกลัวตายก็เลยจำเป็นต้องหนีครับผมอยากเสนอวิธีการสำหรับแก้ปัญหาทางออกในระยะสั้นและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต้นตอของปัญหาโดยนโยบายระยะยาวจำเป็นต้อง มีวิธีการเพื่อที่จะไม่ให้ปัญหานี้กลับมาวนซ้ำอีกดังนี้ครับ 1. รัฐบาลนำโดยตำรวจและกรมสรรพากรจะต้องช่วยเหลือลูกหนี้เจรจากับเจ้าหนี้นอกระบบเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ที่เป็นธรรมตามกฎหมายเจรจาหนี้นอกระบบให้หักลบกบหนี้ดอกเบี้ยและค่าปรับที่จ่ายเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดครับ 2 ครับเพิ่มช่องทางให้พี่น้องประชาชนธรรมดาเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อในระบบให้มากขึ้นซึ่งมาตรการที่เราอาจจะทำได้ครับเช่นมีวงเงินรีไฟแนนซ์ของสินเชื่อในระบบให้พี่น้องประชาชนครับ หรืออีกวิธีครับมีวงเงินฉุกเฉินในแอปเป๋าตังครับที่เรามีอยู่เนี่ยครับให้กู้ได้ทันทีติดเครดิตบูโรก็ให้กู้ได้ครับ จัดทำกฎหมายปล่อยสินเชื่อขนาดเล็กมากๆเพื่อจูงใจให้เจ้าหนี้นอกระบบขึ้นมาบนดินครับมาเป็นเจ้าหนี้ในระบบที่คิดดอกเบี้ยกับประชาชนที่ต่ำลงและถูกต้องและเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนครับสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากข้อเสนอแนะประเด็นปัญหาที่นำเสนอมาที่กล่าวมาข้างต้นครับไปยังคณะกรรมการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นนี้ครับและฝากไปถึงรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมมั่นใจว่าทุกท่านรู้สถานการณ์ดีครับแต่ทำไมแก๊งเงินกู้ยังมีอยู่ทั่วไปอย่างเปิดเผยลอยนวลอยู่ได้ครับบางเวลา จับทลายออกข่าวใหญ่โตครับบางเวลาไม่มีการดำเนินการใดๆทำไมมีบางรายโดนจับบางรายไม่โดนจับผมหวังว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้มีใครมาขูดเลือดขูดเนื้อแสวงหาผลประโยชน์ทำนาบนหลังของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยอีกต่อไปครับขอบพระคุณครับ